พระงบน้ำอ้อย เนื้อชินเงินแก่ตะกั่ว หลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเป็นพระเถราจารย์ผู้มีพุทธาคมเข้มขลัง พระงบน้ำอ้อยหลวงพ่อมุ่ยองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินแก่ตะกั่ว เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2504 พระสวยมาก มีเลี่ยมเงินเก่าวินเทจ งานเลี่ยมเงินเก่าสวยคลาสสิกมากๆ เลี่ยมมาไม่น่าต่ำกว่า 50 ปีขึ้นไปนะคะ งานเก่าแบบนี้หาดูยากมากๆ เลี่ยมเดิมๆจากเจ้าของรุ่นคุณปู่คุณตาเลยค่ะ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิแนวหน้าของสุพรรณบุรีหลังปี 2500 ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา หลวงปู่อ้นวัดดอนบุปผาราม ซึ่งหลวงปู่อ้นท่านเป็นพระอาจารย์ยุคเดียวกันกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ในยุคนั้นหลวงปู่อ้นท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในแถบจังหวัดสุพรรณบุรี และหลวงพ่อมุ่ยได้ไปศึกษาวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า รวมถึงอาจารย์กูลวัดบ้านทึง ที่เป็นฆราวาสที่โด่งดังที่สุดของจังหวัดสุพรรณ และได้ไปศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อปลั่ง วัดวิมลโภคาราม จังหวัดสุพรรณ ซึ่งท่านเชี่ยวชาญในด้านคาถาอาคมอย่างมากผู้หนึ่ง หลวงพ่อมุ่ยจึงได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาวิชาอาคมต่างๆ อีกด้วย วัตถุมงคลของหลวงพ่อมุ่ยได้รับความนิยมทั่วประเทศไปจนถึงต่างประเทศ พุทธคุณพระเครื่องของท่านสูงครบทุกด้าน ทั้งด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี มหาอุด มีโชคลาภ วาสนาบารมี ค้าขายดี เจริญรุ่งเรือง ตามประวัติและข้อมูลพระงบน้ำอ้อยของหลวงพ่อมุ่ยที่ท่านสร้างในปี 2504 มีจำนวน 1,500 องค์ โดยแบ่ง 500 องค์ไปไว้ที่วัดหนองบัวทอง แล้วนำออกมาให้บูชาในปี 2513 เป็นเนื้อชินเงินผสมโลหะศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อมุ่ยได้สะสมไว้ พระงบน้ำอ้อยองค์นี้มีประหลอดขึ้นและไขขึ้นของตะกั่วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อยู่ในกรอบเงินทำมือพับแบบฟันปลา งานเก่าคลาสสิกหลายสิบปีขึ้นไป กรอบเก่ามาก ช่วยให้พระงบน้ำอ้อยสวยแท้ดูง่ายยิ่งขึ้น พระองค์นี้สภาพสวย พุทธคุณสูง เหมาะแก่การบูชาคล้องติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลและคุ้มครองป้องกันภัยได้อย่างดี พระสร้างน้อยหายากมากๆ พระงบน้ำอ้อยองค์นี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2.1 เซน ขนาดประมาณเหรียญ 5 บาท พกพาติดตัวได้สะดวกมากๆนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ